16 กันยายน 2566 0955 วันนี้ จะ ออกช่วย ผู้ประสบภัยน้ำท่วมจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับ หมวดธงเจิมช้างทอง กองบิน 21 ไปดูกันวันนี้ มาถึง Wing 21แล้ว จะมารอหมวด และทีมงาน อยู่ตรงนี้กันนะครับ ก่อนจะลงพื้นที่วันนี้ทราบว่า เบื้องต้น7หลัง บริเวณ แถวโรงเรียนเบญจมมหาราช เดี๋ยวรอยืนยันอีกที หมวดน่าจะประชุมเตรียมการ อยู่ตอนนี้ ตอนแรกว่าจะโทรมา กลัวว่า ยังอยู่บ้าน จะเสียเวลาก็เลยมารอ หมวดที่วิงเลย จะดีกว่า โอเคมาถึงแล้วเดี๋ยว ประสานหมวด หมวดมารับแล้ว สวัสดีครับหมวด
สวัสดีครับ เดี๋ยวก่อนจะไปช่วยประชาชนช่วยตัวเองก่อน
หมวดทำอะไรครับ
ลูกสาวอยากมาที่ทำงาน
อ้าว ลงพื้นที่กัน
ว่าสิฮอดครับ ว่าสิแจ้งอีกสิพอดีแล้วมัน
พอดีแหละเรียกว่าให้เพิ่นเมียนซีเมนต์
เก็บของไว้เด้อ
ครับผม
เก็บของไว้เพราะว่า ถ้าเกิดมันขึ้นมันก็สิเบิดแถวเลยเนาะก็ต้องขนเบิดนั่นแหละคือ
แม่นครับมันต้องท่วมถนนเนี่ยมันก็ขนยากที่บัด
ครับ ถ้าเกิดมันอยากให้ขนได้แล้วไว้ก็ต้อง เจ้าของบ้านก็เก็บของไว้ รถมารถเทศบาลมารถทหารมาเขามา
ของเล็กน้อยแบบร่วมใส่กันไว้นะ
ยิ่งยกขึ้นยิงยางยิงยางยางรถเดี๋ยวสิขอเพื่อนได้ยกสื่อลั่ง
ไม่สิง่าย
ซื้อขิงนะซอยเอาของใส่ใส่ใส่เลยยกขึ้นมันไปที่ กระสีดีอยู่ได้เนาะ เหลืออีกประมาณสัก30 เซนจะถึงคาดว่าเย็นนี้ฮอดแน่ๆ
<laughs> เพราะว่า
ถึงแน่เพราะมึงมาหาแล้วถึงแน่ๆยังไงก็ถึง
ตอนเย็นน่าจะขึ้นหมดแล้วครับในตรงนี้
ที่นี่ที่ไหนครับหมวด
ที่นี่ที่ชุมชนท่าบ่อครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ผู้บ่าวมาส่วนใหญ่บ้านบ่แม่
ครับ
มันยังบ่ทันได้ย้ายให้มันบ่ทันได้ท่วมคัก
ครับ ของแม่มันสูงมันก็ไข่แน่เนาะแต่หลังทางสุดมัน
ค่ะค่ะมันก็
ต่ำจังหน่อยสวัสดีครับ มีผู้บ่าวมาหายายถึงบ้านเลย
ว่า
ไปกันเดี๋ยวผมเข้าไปดูวังแดงก่อนครับผมครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ชุมชน ท่าบ่อจังหวัดของชุมชนท่าบ่อใกล้จะฮอดแล้วบ่ เก็บแล้วบ่ของ เดี๋ยว หาจะเข้าเพราะได้มองยูแล้วได้เต้นแล้วบ่ครับ ผมว่าให้ขอ
อืม
เอาอ้าวเดี๋ยวได้มันนี้ละเดี๋ยวสิบอกเพิ่นให้มันได้ครับผม เก็บของไปถ่าโลดเด้อ ก็คือเป็นชุมชนที่อาศัยอยู่ริมน้ำครับเป็นอาศัยที่อยู่ริมตรงนี้ก็เรียกว่าลำมูลน้อยเป็นส่วนแยกออกมาจากลำต้นจากแม่น้ำมูลนะครับชาวบ้านก็อาศัยอยู่แบบเนี้ย อาศัยอยู่มีทั้งลูกเล็กเด็กแดงมีผู้สูงอายุนะครับ ตอนนี้ระดับน้ำในลำมูลน้อยเนี่ย สูงขึ้นมาเมื่อเช้านี้อยู่ที่สถานีวัดระดับกลาง M7 เนี่ยสูงที่ 111.26 นะครับ ก็สูง ขึ้นมาเกินระดับเตือนภัยแล้วนะครับก็ตอนนี้
ระดับเตือนภัยอยู่ที่11112วิกฤตอยู่ที่113
ระดับเตือนภัยของเราใช้111
M7
111 จุดเท่าไหร่จุด60
อืม
หมายถึงว่าสำหรับชุมชนนี้นะครับมันเป็นชุมชนที่
อ๋อครับครับ
อยู่ที่จะได้รับผลกระทบก่อนเพื่อนเลยก็คือจะโดนน้ำแย่เข้ามาก่อนเลยซึ่งตอนนี้ตรงวังแดงอ่ะ แย่เข้ามาแล้วแล้วก็ท่วมบ้านเรือนประชาชนไปแล้วกองบิน21กับเทศบาลนครอุบลราชธานีกับศูนย์ปภเขต13มาขนขึ้นไปแล้ว
ส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งนะครับก็ไปตั้งบ้านพักพิงชั่วคราวอยู่ที่ สวนสาธารณะห้วยม่วงแล้ว 2-3 คืนแล้ว นะครับ
ระดับน้ำนะครับ
ตรงนั้นเป็นด้านทางนู้นเป็นหมู่บ้านสิริมงคลนะครับเขาอยู่สูงระดับตลิ่งทางนู้น ที่เห็นข้างหน้านี่ก็คือ เส้นทางเข้าสู่ชุมชน เบญจมะ2นะครับหรือว่าชุมชนวังแดง
ดีดตา
เป็นพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากทุกปีแต่ว่าชาวบ้านก็ไม่มีที่ไปอะเนาะชาวบ้านเขาก็ ประกอบอาชีพ ร้อยพวงมาลัยขายนะครับที่เห็นขายดอกมะลิขายพวงมาลัยตามสี่แยกอะไร ก็ไม่มีที่ทำกินเป็นของตัวเองไม่มีบ้านพักของตัวเอง ก็
โฟวินครับ
ก็ แต่ก็มีบ้าน ชาวบ้านเขาพยายามมาใส่อยู่ด้วยตัวเอง พยายามทำบ้านยกขึ้นสูงๆแต่เมื่อมันเวลาถึงเวลาจริงๆแล้วมันก็เอาไม่อยู่ครับ
ไม่อยู่ครับยังไงก็ไม่อยู่ครับคุณสู้อะไรสู้ได้ครับ
จะสู้กับน้ำนี่แบบมันมาเร็วนะถ้าเวลาบทมันจะขึ้น
สู้ภัยธรรมชาติไม่ได้แน่นอนครับ
ชั่วโมงหนึ่งขึ้น15 เซนชั่วโมงหนึ่งขึ้น หมดแล้วประกบ
หมดแล้วค่ะเหลือแต่พ่อแม่มัน
เหลือลูกเหลือ
ช่วยเหรอคะ
ปีนี้เป็นยังไงเป็นจะได้ย้ายกันอีกไหมเรา
จริงๆอะก็ไม่อยากย้ายหรอกค่ะแต่ดูน้ำมันก็มาเรื่อย
เออ
ชุมชนวังแดง
น้องไว้ แม่จะอันขั้นนั้นก็
อีกประมาณเมตรหนึ่ง
เมตรหนึ่ง เก็บ เตรียมตัวไว้ได้ก็ดีได้ไหมได้เวลาขนมันจึงได้ขนง่าย
เอาว่าจังไหนนะคะ
ที่อยู่ คือเขาไม่มีที่อยู่เขาเลยเขาก็จำเป็นที่ต้องอยู่
เขาเรียกอะไรนะตรงนี้วังแดง
วังแดงชุมชนวังแดงหรือว่า
ชุมชนวังแดงครับ
ชาวบ้านเรียกชุมชนวังแดงแต่ชื่อ
ยกเคลื่อนย้ายไปแล้ววังสว่างวงสว่าง
ไม่ชุมชนเบญจมะ โรงเรียนเบญจมะ2คือชุมชนเบญจมะจะมี เบญจมะ1เบญจมะ2อันนี้แต่ว่าภาษาบ้านเราเรียกชุมชนวังแดง
ตรงนี้ Wing 21เคลื่อนย้ายไปแล้วนะครับเมื่อวาน
ได้รับความอนุเคราะห์ รถสูงจากศูนย์บรรเทาสาธารณภัยเขต 13
เขต13อุบลครับ
เครื่องมือท่านเยอะ เรามีคนมีอะไรแต่ว่ารถสูงผมไม่ค่อยมี
โอเคครับยังมีเหลือไหมครับ
ตอนนี้ตรงจุดนี้หมดแล้วครับเพราะว่าท่วมแล้ว ตอนนี้หมดแต่ว่าจะมีข้างหลังที่ยังอยู่เพราะว่าน้ำยังมาไม่ถึง
โอเค
บ้านกู้ เพื่อนเอาไปใส่ไปลง เอาเลย เอาใส่ไปแล้ว
ได้เต้นไม้กลางเราบ่ล่ะ
เป็นไม้ค่ะ
โมเมนต์อันเต้นผู้ว่าให้เมื่อวานเนี่ย
เสร็จหน่อยๆร้านนอนละ
กลางนอนเราบ่ อ๋อครับ
กลางละ
มันกันฝนได้บ่ ครับ
นี่คือศูนย์พักพิง ของวังแดงเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ตอนนี้14ครัวเรือน14ครัวเรือน
เบื้องต้นขึ้นมา 14 ครัวเรือนสวัสดีครับสวัสดีครับ
อพยพสวัสดีครับสวัสดีครับ อพยพมาแล้วนะครับก็ตอนนี้ลูกเล็กเด็กแดงก็มาวิ่งกันอยู่ ที่สวนสาธารณะนี่แหละก็มันเป็นความ จุดประสงค์ของการเคลื่อนย้ายของเราก็คือว่าเอาประชาชนเข้ามาสู่ที่ปลอดภัย
อ่าฮะ
แล้วก็ให้เขาสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ในช่วงที่รอให้บ้านเรือนกลับเข้าสู่สภาวะปกติก็มีทางเทศบาลนครเจ้าของพื้นที่นะครับมีทางปภ.มีทางพัฒนา
ได้
สังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเนี่ยเข้ามาดูแลเรื่องข้าวปลาอาหารห้องน้ำห้องท่าน้ำดื่มน้ำใช้ นะครับมีการไฟฟ้านะครับการ
มีน้ำ
มีน้ำดื่มมีน้ำดื่มเมื่อวานนี้ทรัพยากรน้ำภาค11ทรัพยากรน้ำบาดาลมั้งก็
ถัง
เอาน้ำแกลลอนเอาน้ำแกลลอน ได้ยังกินพ่อ
โอ้ มาทางนี้ครับนี่เอาไปก่อน
อ๋อ ครับ
ตรงนี้เป็นสวนสาธารณะห้วยม่วง
ห้วยม่วงห้วยม่วงที่อยู่หลังประมงนั่นแหละ
หลังประมงอุบลครับ
เนี่ย
จำนวนกี่ครัวเรือนนะครับที่ขึ้นมาตอนนี้
ตอนนี้14ครัวเรือนแล้วครับ
14 ครัวเรือนโอเคครับ
เราคิดว่าวันพรุ่งนี้น่าจะขนกันอีกแน่เลย แต่ตอนนี้ก็คือว่าตอนนี้ รอดูเต็นท์ของเทศบาลว่าเทศบาลเขาจะหาเต็นท์มาเพิ่มให้ได้
มันต้องรวบรวมเต็นท์ของหมู่บ้านมาช่วย
ไม่เมื่อตอนปี65เทศบาลซื้อเต็นท์
ซื้อใหม่
ซื้อมาใหม่400เต็นท์เลยนะเพราะว่า
อ๋อฮะ
คราวก่อนนี่หนักนะแต่มันก็ชำรุดไปเยอะเหมือนกัน ชำรุดไปเยอะนี่ดูดิเต็นท์ใหม่เต็นท์เมื่อตอนเนี้ย นายกซิวนะครับนายกซิวเป็นคน หา เต็นท์มาให้ผมเวลาผมจัดงานจัดการอะไรก็โทรหานายกซิวอยู่เลยซิวครับ เจิมขอยืมเต็นท์หน่อยครับ
<laughs> ชื่อคุณนะครับนายกคนนี้
เพื่อนเราเอง
โอเคครับ
เต็นท์ที่พักหน่อยเพราะว่าผมจะต้องใช้รถสูบสิ่งปฏิกูลมาสูบออกหลังจากที่ชาวบ้าน
มันเป็นระบบนอนพื้นนะครับ
ใช่
สิ่งปฏิกูลจะอยู่ข้างล่างเพราะเราไม่ขุดหลุมไม่ได้
ใช่ทางเทศบาลนครก็จะมา ดูแลตรงนี้อันนี้แหละครับคือจุดพักพิงเมื่อวานท่านผู้ว่าก็เข้ามาอยู่มา พร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการของกระทรวงทรัพย์ก็เข้ามาเยอะนะเมื่อวานนี้ท่านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัด ท่าน ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่9ที่ดูแลกรมอุทยานต่างๆ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรน้ำผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรน้ำบาดาล ท่านพมจ.นะครับเมื่อวานท่านนายอำเภอเมืองก็มาเมื่อวานนี้มีท่านผู้อำนวยการ ศูนย์ปภเขต13นะครับ แล้วก็ท่านปภจังหวัดท่านมนสง่าลีลาสง่างาม
ลีลาสง่างาม
ท่านเก่งอ่ะ เป็น บริหารจัดการ แบบ การประสานใช้ เทคนิคการประสานที่เก่ง น่าไปศึกษาวิธีการทำงานของท่านอยู่นะ ทำได้หลายอย่าง
ครับวันนี้ไปสำรวจกันแล้ว ยังไม่ได้เคลื่อนย้าย น่าจะเป็นพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ขนแน่ๆเพราะว่าเย็นนี้น่าจะขึ้น
เพราะว่าตอนนี้น้ำมวลน้ำมาถึงมหา
ใช่
ชนะชัย
ครับ
มวลน้ำยโสร้อยเอ็ดมาถึงมหา แล้วมวลน้ำเหนือยังไม่มาและตอนนี้ฝนก็กำลังตก
ถ้าจะท้องฟ้าดำมากเลยไปตีปักตะไคร้ยังไงวะ
เดี๋ยวผมจะไปปักตะไคร้อีกสักรอบ
พอ
คืนนี้น่าจะ
น่าจะขึ้นอีกมัน
อาจจะได้เคลื่อนย้ายด่วนๆรอบดึก ค่อยว่ากันอีกที
ดูมีอยู่ 3-4 หลังที่ ท้อง
เหลือประมาณ30 เซน
30 เซนจะถึงพื้นบ้านละ
รอบแรกที่เราจอด โอเค
ก็คอยดูกัน
ครับหมวดขอบคุณครับพรุ่งนี้เจอกัน
พรุ่งนี้เจอกัน
ยังไง
ขอบคุณมากพี่เต้ขอบคุณมาก
กี่โมงดี
เดี๋ยว on call ดีกว่า
สัก
on call ถ้าเกิดมีเวลาถ้าเกิดจะเรียกโทรแจ้งให้ทราบ
โอเคครับ
ครับผม
ครับผมขอบคุณหมวดครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ